สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน BMW Premium Selection Festival 2021 ค่ะ วันนี้เรามีรถผู้บริหารป้ายแดงไมล์น้อย ราคาดีการันตีคุณภาพ และรถ BMW Used Car มาให้คุณได้เลือกรถที่ใช่ ราคาที่โดนใจ กับการฉลองครั้งยิ่งใหญ่กลางปี Mid Year Celebration พร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษมากมายภายในงานค่ะ จองรถภายในงาน รับไปเลยค่ะ ฟรี โปรแกรมการขยายคุณภาพการรับประกันรถยนต์ BMW BMW Extended Protect นานสูงสุด 2 ปี คุ้มครองสูงสุดถึงระยะทาง 200,000 กิโลเมตร และยังได้รับบัตร Hotel Voucher ไป staycation กันแบบชิลๆ ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลมูลค่ากว่า 20,000 บาท โดยคุณลูกค้านะคะสามารถเลือกชมรถทุกคัน พร้อมโปรโมชั่นได้ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ เราได้รวบรวมรายละเอียดต่างๆ ทั้งราคาและข้อเสนอสุดพิเศษไว้ให้คุณแล้ว สามารถชมกันได้แบบ 360 องศาเลยนะคะ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจมาซื้อรถ BMW กับเราค่ะ วันนี้เรามีรถ BMW Series 3 หล่อหรูแรงราคาไม่แพงมาแนะนำกันนะคะ แต่ว่ารถของเราจะมีคันไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะอาอยู่กับพี่ป๊อปปกรณ์นะคะ BMW Genius ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องอาย
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมป๊อปประกรณ์ครับ BMW Genius ครับ ประจำ Europa Motor สาขาราชพฤกษ์ครับ
ค่ะ
วันนี้ในงานวันนี้ครับ ผมมีรถ BMW Series 3 มานำเสนอให้ทั้งหมด 3 รุ่นครับ จะมีรุ่นไหนบ้างและรุ่นไหนเนี่ยที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นส่วนตัวยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับน้องอาย
ไปค่ะ
เชิญครับ
มาเริ่มกันที่คันนี้เลยค่ะพี่ป๊อป BMW Series 3 ค่ะ
ครับ คันนี้ครับ BMW Series 320d Iconic คันสีดำคันนี้ครับ
ค่ะ
เป็นรถปี 2017 นะครับ ไม่น่าเชื่อว่า 2017 เนี่ย แต่ใช้ไปไมล์ไปเพียงแค่ 100,000 กว่ากิโลนิด ๆ แค่นั้นเอง
ค่ะ
และที่สำคัญน้องอาย คันนี้ยังมี BSI หรือ BMW Service Inclusive เหลือจนถึงปี 2023 ด้วยครับ
ยาวๆ ใช้แบบไม่ต้องกังวลกันเลย
ถูกต้อง
ค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ ราคาว้าวมากๆค่ะ เพียง 1,290,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ครับผม
คุณสามารถเป็นเจ้าของรถ BMW ในฝันกันได้ค่ะ ล้านต้นๆค่ะ
นะครับ อยากเห็นของจริงให้มาดูที่โชว์รูมนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูที่คันต่อไปน้องอาย
ค่ะ ไปค่ะ มาต่อกันที่คันนี้เลยค่ะ
ครับ คันนี้บ้างครับน้องอาย คันนี้ครับคือ BMW 330e Sport ครับ ซึ่งเป็นตัว Plug-in Hybrid ครับผม
ว้าว
คันนี้เหมือนกันเหมือนกับคันที่เมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือผลิตเมื่อปี 2017 นะครับ แต่ไม่น่าเชื่อว่าไมล์เนี่ยน้อยกว่าเยอะเลย
ค่ะ เหรอคะ
ไมล์เมื่อกี้แสนหน่อยๆ อันนี้ 60,000 หน่อยๆ น้องอาย
น้อยมากๆค่ะ
น้อยมากเลย และที่สำคัญครับ BSI ครับ เหลือจนถึงปี 2024 ครับผม
แล้วราคาค่ะ คันนี้ว้าวมากๆ ราคาเพียง 1,390,000 บาทเท่านั้นค่ะ
สุดยอดครับ
ล้านต้นๆอีกแล้ว
ถูกมากถูกมากนะฮะ
ค่ะ แล้วคันนี้ค่ะ พิเศษยังไงบ้างพี่ป๊อป
คันนี้ครับเป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับ ซึ่งสามารถได้ใช้ระบบการขับเคลื่อนแบบเป็นไฟฟ้าล้วนก็ได้ เป็นน้ำมันล้วนก็ได้ หรือการขับขี่ที่มันเป็น Plug-in Hybrid ผสมผสานกันก็ได้ครับ
ค่ะ
ซึ่งสามารถรีดแรงม้าได้สูงถึง 252 แรงม้าเลยทีเดียวครับผม ที่สำคัญครับ คันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ๆเลยนะครับ
ว้าว
เป็นยางปี 2019 ซึ่งแปลว่าใช้ได้อีกยาวๆเลย
ไม่ต้องกังวลคันนี้ค่ะ
ใช่ครับ
เร็วแรงประหยัดน้ำมัน
ใช่ อยากเห็นของจริงให้มาดูที่โชว์รูมเหมือนเดิมครับ
ที่นี่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูคันต่อไปที่เป็นไฮไลท์กันน้องอาย
ค่ะมา
คันที่อยู่ข้างหลังของผมเนี่ยฮะ คันสีขาวเจ้านี่ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ค่ะ มาดูรถไฮไลท์ของเราในวันนี้กันค่ะ
ครับน้องอาย เจ้าคันนี้คันขาวคันใหญ่คันนี้ครับ มันคือ BMW Series 3 GT M Sport นะครับ หรือ
ค่ะ
ชื่อของเขาคือ 320d GT นั่นเองนะครับผม
ค่ะ
ตัวเนี้ยความพิเศษของเขาก็คือว่าเป็นรถปี 2019 นะฮะ BSI เนี่ยเหลือกันยาวๆเลย หลังจากคันเมื่อกี้ 23 24 จนถึงคันนี้ครับ จะเหลืออยู่ที่ปี 2025 ครับผม ให้ใช้กันยาวๆ
ค่ะ
และที่สำคัญครับ
เลขไมล์
ไม่ น้อยลงกว่าเดิมอีกครับ เมื่อกี้ 100,000 มาเป็น 60,000 ตัวนี้เหลือเพียง 50,000 กว่าๆแค่นั้นเองครับน้องอาย
น้อยมากๆค่ะ ปีก็ใหม่เลขไมล์ก็น้อยนะคะ ราคาก็เลยว้าวค่ะ เพียง 1,990,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ยังไม่พอแค่นั้นครับน้องอายคำว่า GT หรือ Gran Turismo ตัวนี้ครับมันเป็นรถที่สามารถวิ่งความเร็วสูงได้ในระยะทางไกล
ค่ะ
หรือจริงๆเนี่ยเอาไว้เดินทางด้วยซ้ำสิ่งที่โดดเด่นของเจ้ารถคันนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือทาง BMW ครับได้ยกเลิกสายการผลิตรถคันนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ อื
ตั้งแต่ปี
ม
2019 นอกจากราคาน่าสนใจแล้วเนี่ยมันยังมีความ
ค่ะ
rare เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ว่าถ้าใครได้เป็นเจ้าของแล้ว
ค่ะ
ถือว่าคุณแบบว่า
โชคดีมากๆค่ะ
คุ้มค่าแน่ๆ โชคดีจริง ๆ ครับ ครับผมมาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับผมไฟที่ให้มาอย่างแรกเลยนะครับ เป็นไฟที่เขียนว่า BMW Adaptive LED นะฮะคืออะไรมันจะปรับเปลี่ยนให้เองตามองศาเลี้ยวของพวงมาลัยนะครับแล้วก็จะมีตัวไฟสูงที่มันเป็นออโต้ในส่วนของกันชนด้านหน้าตัวนี้มาเป็นแบบสปอร์ตนะครับจะเห็นว่าจะมีช่องดักลมขนาดใหญ่ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็การออกแบบเนี่ยครับจะเพิ่มหลักของ
ค่ะ ค่ะ
Aerodynamic ให้อีกด้วยนะครับ
รถคันนี้เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างคะพี่ป๊อป
ดีครับต่อกันที่ตัวเครื่องยนต์ครับ เจ้ารถคันนี้ครับอย่างที่เห็น เราใช้ขุมพลังดีเซลนะครับผมเป็น Twin Power Turbo Diesel ของทาง BMW นะครับ
ว้าว ค่ะ
แรงม้าสูงสุดเนี่ยให้มาที่ 190 แรงม้า ส่วนแรงบิดให้มาที่ 400 นิวตันเมตรครับผม ทางด้านข้างครับล้อที่ให้มาครับเป็นล้อขนาด 19 นิ้วนะครับใส่ในซีรีส์ยาง 24540 R19 นะครับส่วนประตูทางด้านข้างตรงนี้ถ้าน้องอายเห็นนะครับ
แล้วก็นี่ ค่ะ
ประตูจะเป็นแบบ frameless นั่นแปลว่าเราจะไม่มีขอบประตูแล้ว
ว้าวทรงสปอร์ตสวยหร
เสริมสร้าง
ู
ความสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างครับ
ค่ะ
โดดเด่นเลยนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ GT หรือ Gran Turismo ถูกป่าไว้ตรงนี้นะครับผมด้านท้ายเนี่ย
นี่ ค่ะ
การเปิดเข้าใช้งานสามารถเปิดได้จากปุ่มใต้ตัวโลโก้ด้วย หรือว่าเราสามารถที่จะใช้เท้าทำการสอดเตะเปิดเตะปิด
ค่ะ
ของฝาท้ายได้อีกด้วย
นี่ถือของมานะคะเยอะๆไม่ต้องไปเปิดให้วุ่นวายเลย
ใช่ นะครับ
พื้นที่เก็บของมีขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ
ใหญ่มากนะครับ มีพื้นที่มีแผ่นบังสัมภาระให้ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะสอดเก็บไว้ใต้นี้นะครับ หรือว่า
ค่ะ
ถ้าเราต้องการที่จะบังสัมภาระเราก็สามารถที่จะวางไว้ตรงช่วงบริเวณนี้ก็ได้ ส่วนเจ้าเบาะครับ น้องอายสามารถที่จะพับเบาะได้ น้องอายลอง่
นี พับจากด้านหลังได้เลย
ดึงขึ้น ถูกต้อง
นี่โอ้โฮพื้นที่
ใหญ่มากขึ้นเลย อันนี้คือใหญ่จริง ๆ เท่ากับว่า
ค่ะ
เหมือนกับว่าคุณมี SUV ใหญ่ๆหนึ่งคัน
ใช่ค่ะใส่ถุงก๊อฟก็ได้นะ
นะครับ ใช่ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในบ้างน้องอายนะครับ
กระเป๋าเดินทางค่ะ
ภายในนะครับผมสิ่งที่โดดเด่นสะดุดสายตาก่อนของรถคันสีขาวคันนี้นะฮะก็คือเจ้าเบาะสีเบาะที่ให้มาเป็นสีแดงนะครับผม
ค่ะ ค่ะ สวยมากๆค่ะ
สวยยังไม่พอสภาพเบาะนี่เรียกว่านิ้งเลย ไม่มีล้มไม่มียับอะไรทั้งสิ้นนะครับผมและที่สำคัญครับเบาะเนี่ยครับสามารถที่จะ
อืม ค่ะ
memory ตำแหน่งได้ 2ตำแหน่ง เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้า
อืม
สามารถปรับได้ทั้งทางฝั่งคนขับ
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งของผู้โดยสารเองนะครับผม
อื ม
ถัดออกมาจากเบาะนะครับผมเราก็จะมีพวงมาลัยที่ให้มาที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือมีโลโก้ M อยู่ตรงนี้นะครับเป็นพวงมาลัย
ค่ะ
3 ก้านนะครับรูปลักษณ์เป็นดีไซน์สปอร์ตพร้อมกับ Paddle Shift
อืมมี Paddle Shift ด้วย
ไว้เปลี่ยนเกียร์ให้ที่พวงมาลัยได้เผื่อบางคนต้องการที่จะเปลี่ยนเกียร์ในโค้งกระทันหันอะไรแบบนี้ทำได้ทั้งหมดนะครับที่สำคัญครับรถคันนี้มีตัว
ค่ะขับสนุกเลย ค่ะ
Cruise Control มาให้นะครับ
อื
Cruise Control ก็คือว่าการล็อกความเร็วแบบคงที่นะครับผู้ขับขี่สามารถขับในทางไกลระยะทางไกลๆถ้ารู้สึกว่าเมื่อยเท้ากด
ม ค่ะ
Cruise Control เอาเท้าออกรถวิ่งให้เอง
อืม
แล้วก็มีตัว Speed Limit ให้ก็คือกันไม่ให้เกินความเร็วที่เราต้องการ
ค่ะ
แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าให้อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
มาที่หน้าจอเป็น iDrive ครับ หน้าจอตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ใช้งานง่ายมากนะครับผมมีสื่อบันเทิงความสะดวกสบายครบทุกอย่างนะครับ
ยังไงคะ
มีทั้งตัวแผนที่ให้การเชื่อมต่อพวกบลูทูธให้
อืม ค่ะ
ครบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม
มาดูในส่วนของที่นั่งด้านหลังคนขับกันบ้างนะคะจุดเด่นของซีรีส์ 3 GT เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะรถภายในมีขนาดกว้างมากนะคะห้องโดยสารมีขนาดใหญ่มากๆส่วนของ Legroom แล้วก็ Headroom นะคะมีพื้นที่เหลือเยอะมากๆนั่งได้อย่างสบายเลยนะคะแล้วก็ นอกจากนี้มีแอร์นะคะด้านหลัง แล้วก็บริเวณตรงกลางนะคะมีที่วางแขนพร้อมกับ ช่องไว้สำหรับวางแก้วน้ำได้ด้วย BMW Series 3 คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ
ใช่แล้วครับ 320d GT M Sport คันนี้ครับ อย่าลืมว่าเลขไมล์เนี่ยแค่ 50,000 นิด ๆ แค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
BSI ย้ำกันอีกทีถึงปี 2025
ยาวๆไปเลยค่ะ
ยาวเลยนะครับ ที่สำคัญราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 1,990,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ถูกมากน้องอาย
ค่ะรถคันนี้นะคะพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วค่ะ ใครที่กำลังอยากได้รถ BMW ต้องรีบตัดสินใจแล้วนะคะ งานนี้มีจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ BMW Europa Motor สาขาราชพฤกษ์เราคัดสรรรถที่ดีที่สุดเพื่อคุณ ทุกคันคุณภาพคุ้มราคาจับต้องได้ค่ะ แล้วมาพบรีวิวรถ BMW สวยๆ จากอายและพี่ๆ BMW Genius ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ทาง Facebook Page BMW Used Car by Europa YouTube Channel BMW Europa Motor Group หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันมาได้นะคะ ทาง Line Official @europa-usedcar ค่ะ สำหรับวันนี้อายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ